อุตสาหกรรมดอกไม้ในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน และเขตปกครองตนเองกว่างสีจ้วง กำลังอยู่ในช่วงที่มียอดขายสูงสุดของปี เนื่องในเทศกาลวันแม่
一些
ผู้ขายดอกไม้ที่เมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งบอกว่า
呃花壳呀，以及呃。
ปีนี้ดอกคาร์เนชั่น ดอกกุหลาบ และดอกโบตั๋น เป็นที่นิยมมากที่สุด และช่วงนี้ขายดีมาก
的话，我们预估可。
ผู้จัดการร้านดอกไม้ในเขตหนานซานบอกว่าช่วงนี้วันธรรมดามียอดขายดอกไม้เพิ่มขึ้นกว่าปกติสามถึงห้าเท่า
不错，因为它两个节日刚好连在一起，母亲节过后还有个五二零，会有一种供不应求的这种这种趋势。
อย่างวันนี้น่าจะมีคำสั่งซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย รายการ ผู้ค้าส่งกล่าวว่าปีนี้ดอกไม้สีชมพูเป็นที่ต้องการอย่างมาก
大概三四倍是有的，那几百上千应该差不多吧。
ทำให้ดอกไม้หลายชนิดราคาพุ่งสูงขึ้น เนื่องจากวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ยังเป็นวันพยาบาลสากล ตลาดค้าส่งดอกไม้หลายแห่งในหนานหนิง จึงคึกคักไปด้วยผู้ซื้อดอกไม้สด เช่นเดียวกับในมณฑลกวางตุ้ง ราคาของดอกคาร์เนชั่นและดอกบัวตันจีนก็พุ่งสูงขึ้นเช่นกัน
多百分之十吧。今年的话，紫色粉色系都还不错。
ผู้จัดการร้านดอกไม้บอกว่า วันที่ สิบสอง พฤษภาคม เป็นวันแม่และวันพยาบาลสากล ยอดขายดอกไม้จึงพุ่งขึ้น สามถึงสี่ เท่า และคาดว่าจะขายได้เป็นพันช่อในวันนี้ ขณะที่อีกคนบอกว่าทางร้านมีการจัดเตรียมดอกไม้ให้เลือกมากมาย โดยปีนี้มีคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน ดอกไม้ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดคือดอกไม้สีม่วงและสีชมพู
母亲节它凑合两个节在在中间就叠插的话，它肯定会销量会比。